นี่แหละครับ ชาวบ้านฆ่าหอย แต่ปลาก็ตายด้วยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง ดูนะครับ โดยว่าหอยตาย ขนาดไหนนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาดู ที่นาของชาวบ้านนะครับ ที่เขาใช้สารเคมีนะครับ เพื่อกำจัดหอยนะครับ แล้วก็ปลาก็ตายด้วยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องชมดูนะครับ นี่แหละครับ หอยตายเกลื่อนเลยนะครับ หากว่าไม่ทำอย่างนี้นะครับ ข้าวที่ดำก็ไม่เกิน2 วันนะครับ หอยเขาจะกินหมด นะครับ ชาวนาเราก็เลยต้องหาทางออก โดยการฆ่า นะครับ ใช้สารเคมี นะครับ พี่น้อง มีแต่หอยทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้องดู ฝั่งนี้ นะก็เป็นปลานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่แหละครับ ขาวๆ ฝั่งโน้นเยอะนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตาย ก็ ในจุดนี้ครับปลา มีมากน้อยแค่ไหนก็จะเห็นหมดเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องดูนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ขาว 3-4 จุด เดี๋ยวพาพี่น้องดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปลาทั้งนั้นนะครับลอยตาย ใช้เวลาแค่คืนเดียวนะครับ ไม่เหลือ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง ดูได้นะครับ ก็เป็นการใช้ ยาฆ่าหอยนะครับ แล้วก็ปลาก็ตายด้วย แต่ผมไม่กล้าลงนะครับหากว่าจับได้ก็ ประมาณ3 กิโล 4 กิโลนี่แหละครับ พี่น้อง ที่เป็นขาวๆนะครับ เป็นปลาทั้งนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ขาวๆ แล้วก็ใกล้จุดนั้นอีกนะครับ นี่แหละครับทางนี้อีก นี่แหละครับพี่น้องการใช้สารเคมีนะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกของชาวบ้านนะครับหากว่าไม่ใช้สารเคมี เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับหอยจะกินข้าวหมด วิธีการแก้นะครับ ตอนเช้าก็มีชาวบ้านมาปรึกษาผมนะครับว่าจะแก้ปัญหาหอยเชอรี่ยังไง ผมก็แนะนำว่าเลี้ยงเป็ดสัก10 ตัว นะครับ หากว่าเลี้ยงเป็ดแล้ว เป็ดเขาก็จะกินหอย นะครับ เราก็อาจจะสร้างเป็นเล้าเล็กๆอยู่ในที่นานะครับสำหรับให้เขากินหอยโดยเฉพาะ เราก็ยังได้ไข่นะครับพี่น้อง ได้ไข่ของเป็ด อีกนะครับเพื่อที่จะ มาเป็นอาหารเสริม หรือขายได้ราคานะครับ หากว่าเราใช้วิธีการฆ่าหอยโดยใช้วิธีนี้ เราก็จะไม่มีอะไรจะกินนะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในน้ำตายหมดนะครับพี่น้อง แล้วการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งก็คือ เราเลี้ยงหอยเชอรี่เลยนะครับหากว่ามีนา10 ไร่ เราก็เอาผ้าเขียวกั้นไว้สัก1 ไร่นะครับเลี้ยงหอยเชอรี่ ซึ่งตลาดต้องการนะครับ หากว่าเราฆ่าอย่างนี้นะครับพี่น้อง มันก็เสียหายหมดนะครับพี่น้อง ขาวเลยนะครับพี่น้องดู นั่นแหละครับ นี่แหละครับตัวใหญ่มากตัวนี้ ฝั่งโน้นอีก นี่แหละครับลอยเกลื่อนหมดเลยนะครับ แต่ส่วนมากเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน ส่วนปลาเล็กๆตายแล้วเขาก็เป็นอาหารของปลาอีก อันนี้เป็นปลาช่อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับพี่น้อง เขาลอย ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับคลิปนี้ ผมเดินผ่านมานะครับ เห็นปลาลอย อยู่ เต็มเลยนะครับก็เลยลงดูที่ไหนได้ชาวบ้านเขาใช้ยาฆ่าหอย นะครับพี่น้องก็เลยนำเสนอพี่น้องได้ดูนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ